สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับใน Dom เกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำให้ snow golem หน้าเป็นแบบนี้นะครับ หน้าเออเออหน้า ก่อนอื่น คุณก็ต้องสร้าง snow golem ครับ แล้วก็ใช้ไอ้ที่ตัดขนแกะกดค้างตรงที่ตัวมันครับ แล้วหัวมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าติ๊งต้องหน่อยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็มีอีกอย่างครับ สามารถลาก snow golem และ iron golem ได้ครับ ใช้เชือกครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ ขอบคุณครับ